สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนู recommend
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning อีกครั้งนะครับกับช่วงนี้นะครับมาดูกันว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการประกอบเมนูนี้มีอะไรกันบ้างครับ ได้รู้วัตถุดิบกันไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ถึงวิธีการทำแล้วครับ เชฟป้อครับ ก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ยอยากจะรู้ถึงขั้นตอนในการที่จะทำซอส ซึ่งปกติเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณเพชรดูขวดสีเขียว
อ่า
ต
ตัวนี้
วนี้เป็นซอสทงคัตสึเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าสำหรับเมนูของทอดที่เป็นเกล็ดขนมปังนะคะ คือซอสตัวนี้นะคะ พิเศษคือเราใช้ผักผลไม้หลายๆชนิดเนี่ยมาเคี่ยวนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศด้วย ฉะนั้นเนี่ยรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็หอมเครื่องเทศฉะนั้นเวลาทานกับของทอดแล้วเนี่ยมันจะตัดเลี่ยนนะคะ
อืม อืมเพราะถ้าทำเองเนี่ยต้องโอ้โหใช้เวลานานมาก
ทำเองก็ไม่มีใครทำด้วยเพราะว่ามันจะยากมาก
ครับผม
ต้องเอาแอปเปิลเอยแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทอย่างเงี้ยมาเคี่ยวให้เป็นน้ำเหนียวๆ
อืม
แล้วก็ใส่โชยุใส่มิรินใส่สาเกใส่เครื่องเทศประมาณ10กว่าชนิด
อ๋อเรียกว่าขั้นตอนวุ่นวายแล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงทีเดียว
ใช่ ส่วนอันนี้เนี่ยรสชาติแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ
เรียกว่าเปิดฝาใช้ได้เลยเอาละครับตอนนี้เราก็รู้จักวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าครับเชฟครับ
ค่ะใช่ ค่ะ คือเริ่มจากทำแซลมอนก่อนเราใช้กระทะเทฟลอน
ครับ
ถ้าใช้เทฟลอนเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมัน
ครับผม
นะคะ วันนี้เราใช้แซลมอน คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาเนื้อแซลมอนมายีอยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นจะเป็นแซลมอนส่วนหางหรือว่าส่วนเศษที่เราไม่ได้ใช้ก็ได้นะคะ
ไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับ
ค่ะใช่ คือเวลาร้านอาหารเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าส่วนตัดแต่งที่เหลืออยู่ เรามาคิดเมนูอะไรต่างๆที่สามารถใช้ส่วนนั้นได้
เพื่อไม่ให้ทิ้งไปเสียประโยชน์
ใช่ ก็จะลดต้นทุนได้ด้วย อันนี้เราก็จะย่างสองด้านจนสุก
ครับผม
นะคะ
ทอดจนเสร็จแล้วก็เอาแค่เกรียมๆอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราจะมายีเนื้อแซลมอนเตรียมไว้ เดี๋ยวคุณเพชรช่วยเตรียมแล้วกันนะคะ
ครับผม ได้ครับ
เราไม่ใช้หนังนะคะ เราก็เอากระดูก เอาก้าง เอาหนังออกค่ะ
เอาหนังออกนะฮะ แล้วก็ยีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาละเอียดแค่ไหนฮะ
เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ไม่ต้องแบบละเอียดยิบนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาจะมีชิ้นๆเป็นเส้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแว่นๆอยู่แล้ว
เป็น
จากนั้นเนี่ยเราพักไว้นะคะ
ครับ
แล้วมาผัดหอมใหญ่กัน เราใช้เป็นเนยสดนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไป
อืม
ค่ะ อันนี้ผัดให้หอมใหญ่เนี่ยสุกเป็นแบบใสๆ
ครับผม
แล้วก็ออกสีน้ำตาลนิดนึง มันจะมีความหอม
มาเดี๋ยวผมช่วยผัดให้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ผัดจนใสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้น
ค่ะ เอาปลาแซลมอนนะคะ ประมาณ 100 กรัม
อ๋อ
ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วถ้าเป็นอาหารฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ไวน์ ถ้าเป็นปลาก็ไวน์ขาวใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้เราเป็นอาหารญี่ปุ่นเราก็เลยใช้เป็นสาเก ใช้เป็นสาเกคือใส่ลงไปให้มันมีความหอมกลมกล่อมนะคะ
อืม
จากนั้นเราก็พักไว้ค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำซอสกันค่ะ น้ำซอสก็จะมีนมสดนะคะ
ครับผม
มีแป้งสาลีค่ะ มีน้ำตาล ผงปรุงรสไก่ค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เราผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะเทลงไปในกระทะที่มีแซลมอนกับหอมใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราผัดจนแป้งสุกก็จะเห็นมันจะเป็นก้อนๆสุก
อ๋อครับ
ค่ะ
เราก็เริ่มจากการที่พอเสร็จแล้วก็นำมาพักให้เย็นนะฮะแล้ว
ใช่ พอผัดเสร็จแล้วต้องไว้ในตู้เย็น
ครับ
ประมาณสักหลายชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงค่ะ ให้มันเซ็ตตัวก่อน
อืม ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราปั้นไม่ได้
อืมแล้วก็ตั้งน้ำมันร้อนๆรอเลยครับ
นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนใช่ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำแป้ง
ครับ
อันนี้พิเศษคือว่าเราใช้เห็นสีเหลืองๆนี้ไหมคะ
ครับผม
อันนี้คือใช้ไข่ไก่เป็นวัตถุดิบหลัก
อา
นะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ไข่ไก่อย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่ค่อยติด
ครับ
แต่ใช้น้ำแป้งอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะแข็งเกินไป
ครับ
มันก็ใช้ไข่ไก่เยอะนะคะ แล้วก็ใส่แป้งสาลี
ครับ
ลงไปนิดหน่อยให้มันมีความเหนียว
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ออกมาให้มันประมาณนี้
อา ครับผม
เวลาทอดมันก็จะกรอบเบา ทิ้งไม่ตั้งนาน
อา
ทิ้งไว้นานๆ แล้วก็ยังไม่ แข็งอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาคลุกกันเลยนะคะ
โอเค ครับผม
ก็เริ่มจาก อันนี้เราใช้เป็นสกู๊ปไอติมนะคะ จะได้ กะปริมาณลูกต่อลูกได้ง่ายๆนะคะ คืออย่าหนามาก ไม่งั้นเวลาทอดแล้วมันจะไม่ร้อนถึงข้างใน ก็ลงทอดได้เลยค่ะ
แอา แต่น้ำมันอย่าร้อนมากนะครับไม่งั้นมันอาจจะไหม้ได้
ค่ะ
ทอดเสร็จแล้วเอามาพักให้สะเด็ดน้ำมันครับจากนั้น
ค่ะ จากนั้นเราก็มาจัดจานนะคะ
ครับผม
ก็มีผักสลัดกับมะนาวนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเอาโคโรเกะ2ชิ้น อันนี้คือ1เสิร์ฟนะคะ
ครับผม
จากนั้นก็เสิร์ฟกับซอสทงคัตสึ
ครับผม
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถึงเวลาที่รอคอยแล้วครับ
ค่ะ
ว่าจะต้องชิมแล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยครับเชฟข้างนอกกรอบและข้างในนุ่มเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ละลายอยู่ในปากอบอวลมากๆเลยและที่สำคัญคือที่ผมว่าเด็ดก็คือตัวน้ำซอสเพราะว่า
ค่ะ
ของทอดเนี่ยมันมีความเลี่ยนของน้ำมันอยู่แต่ซอสอันนี้จะมีรสหวานและก็เปรี้ยวที่ทำให้ช่วยตัดความเลี่ยนของของทอดได้ดีมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และสำหรับเมนูนี้ครับ เชฟมีอะไรอยากจะฝากให้กับผู้ประกอบการสำหรับคนที่สนใจอยากจะเอาไปใช้ในร้านอาหารบ้างครับ
แล้วก็จะบอกว่าเมนูนี้นะคะสำคัญคือต้องเสิร์ฟร้อนๆ
ครับผม
เพราะว่าครีมเนี่ยมันจะต้องละลายตอนที่ร้อนๆถ้าเย็นๆแล้วมันจะแข็งมันจะไม่อร่อย
อ่า
นะคะแล้ววันนี้เราใช้แซลมอนเนี่ยคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะนิยมอีกตัวหนึ่งคือเป็นปู
ครับผม
เขาเรียกว่าคานิครีมคอโรเกะก็คือเป็นครีมปู
ครับผม
นะคะเอาไปทอดหรือจะเป็นกุ้งก็ได้สามารถเปลี่ยนได้หลายอย่างค่ะ
เรียกว่าสามารถเอาไปดัดแปลงได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับจะเป็นหมูเป็นกุ้งเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าสามารถสร้างสรรค์เมนูดีๆให้กับร้านอาหารของคุณได้ไม่ยากเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณเชฟป้อมากครับสำหรับเมนูดีๆแบบนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้เมนูเด็ดๆกันไปอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับแต่ตอนนี้ไปดูกันดีกว่าว่าใครกันบ้างที่เป็นผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลดีๆจากทางเอโร่ครับกับคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้ว และคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่า ซอสทงคัตสึที่เราใช้ในวันนี้เหมาะสำหรับอาหารประเภทใดนะครับถ้ารู้คำตอบแล้วคุณผู้ชมสามารถส่งคำตอบมาได้ที่ www.facebook.com/tvfoodmorning นะครับผู้ที่ตอบคำถามถูกก็รอรับของรางวัลดีๆจากทางเอโร่ได้เลยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดและผมเพชรกรุณพลได้ใหม่ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปทางททบ 5 แห่งนี้ครับสัปดาห์หน้ามาดูกันครับว่าผมจะมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ